สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถนะครับ ISUZU D-MAX นะครับปี 2020 นะครับ รถเพิ่งออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับวันนี้เข้ามาติดตั้งสมาร์ทเกจนะครับ OBD รุ่น LUFI XF นะครับเลือกเป็นรุ่นใหม่นะครับหน้ากากลายเคฟล่าคาร์บอนนะครับแท้จากโรงงานนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคุณลูกค้าติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับอันนี้เป็น Isuzu นะครับ Highlander นะครับปี 2020 นะครับ D-MAX นะครับ ป้ายแดงเพิ่งออกได้ประมาณเดือนเดียวเองนะครับนี่รถลูกค้านะครับสวยๆอย่างนี้นะครับติดบูทมาด้วยนะครับลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็นเกจนะครับรุ่น Lufi XF หน้าจอเคฟล่าแท้นะครับตัวนี้นะครับ อยู่นี้เลยนะครับติดไว้ตรงกลางนะครับระหว่างตรงกลางระหว่างตรง คู่กับบูทนะครับดูกับบูทเลยประมาณนี้นะครับหน้าจอสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ตัว Lufi นะครับก็จะดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ ทั้งตัวความเร็ววัดรอบ boost เทอร์โบนะครับของ D-Max เนี่ยดูได้หมดเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับตัวเกจจะใช้งาน smooth นะครับไม่หน่วงไม่ delay นะครับก็คือจะดูค่านะครับนี่คือวัดรอบนะครับ boost นะครับรอบนะครับหม้อน้ำนะครับ boost เทอร์โบนะครับสามารถปรับเปลี่ยนค่าต่างๆได้หมดนะครับ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับโดยการกดปุ่มนะครับ เข้าเมนูนะครับเลือกเปลี่ยนค่าต่างๆได้ เองเลยนะครับว่าเราจะเปลี่ยนอะไรนะครับเนี่ยตามนี้นะครับวัดรอบไม่อยากได้นะครับก็เปลี่ยนเป็นค่าอื่นได้นะครับ เลือกค่าที่เราต้องการวางได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นค่าอะไรนะครับเป็นโวลต์นะครับอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับตัวเกจนะครับใช้งาน smooth นะครับสังเกตวัดรอบนะครับ boost นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่สามารถเปลี่ยนหน้าได้นะครับ นะครับหน้านี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับเกจจะเป็นลายคาร์บอนเคฟล่านะครับอย่างเงี้ยครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับหน้ากากลายคาร์บอนเคฟล่านะครับตัวลูฟี่ตัวนี้นะครับตอบโจทย์นะครับติดตั้งแล้วดูดีมีระดับนะครับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับใน ISUZU D-MAX ปี 2020 คันนี้นะครับ นะครับนี่เป็นหน้ารวมนะครับสามารถบอกค่าต่างๆนะครับได้ครบถึง9ค่านะครับสามารถเลือกค่าต่างๆมาวางได้เลยนะครับนะครับตัวนี้เกจจะ smooth นะครับดูวัดรอบนะครับนะครับน้ำมันในรางนะครับ air flow อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงอากาศนะครับพวกนี้นะครับดูได้หมดนะครับเวลาขับรถระยะทางหม้อน้ำแบต วัดรอบความเร็ว boost นะครับดูได้หมดเลยนะครับใน Isuzu นะครับนี่อีกหน้าหนึ่งนะครับ สังเกตว่าเกจ smooth นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คืออีกหน้าหนึ่งครับเป็นหน้าสุดท้ายของเกจลูฟี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งวัดรอบนะครับที่ 2,000 รอบนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเกจเตือนยังไงนะครับ เราสามารถตั้งค่าเตือนต่างๆได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองตั้งที่ 2,000 นะครับ ประมาณนี้พันกว่า 2,000 นิดๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ วัดรอบจะเตือนนะครับ ไฟ shift light ก็จะติดให้นะครับ ติดให้เรามานะครับดูตรงนี้นะครับ ไฟ shift light นะครับ เมื่อถึง 2,000 รอบนะครับ เกจจะเตือนอย่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราปล่อยนะครับ ก็จะดับไปนะครับ เมื่อเรากดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเตือนอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำจะอยู่ที่ 82 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ถ้าเราจะตั้งเตือนหม้อน้ำให้ต่ำกว่า 82 องศา เกจจะเตือนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ต่ำกว่า 82 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่ำกว่า 82 เดี๋ยวมาดูเกจเตือนนะครับ เกจจะเตือนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อุณหภูมิหม้อน้ำของรถคือ 83 นะครับ เราตั้งเตือนไว้ที่ 70 กว่าเมื่อกี้นะครับ เกจก็จะเตือนบอกเราพร้อมไฟ shift light เลขนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีแดงเพื่อบอกเราว่าค่าอะไรถึงกำหนดที่เราเตือนไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ ก็สามารถปรับ ขึ้นไปนะครับได้นะครับ ให้อยู่ใน ระดับที่ มาตรฐานก็จะตั้งอยู่ประมาณ 105 องศานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเกจใช้งาน smooth นะครับ ใช้งานได้กับทั้งรถเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อนะครับ OBD รุ่นนะครับ Lufi XF หน้าจอเคฟล่าตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับ เพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 089-969-5708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับเราหล่อสวยๆเลยนะครับ ติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น Lufi XF หน้าจอเคฟล่านะครับ แท้ตัวนี้กับรถ ISUZU D-MAX นะครับ ปี 2020 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ